สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ตามใจฉันฟุตบอล Official วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมระหว่างเบอร์ลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนของทริปเปิลแชมป์ในฤดูในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คลิปนี้เราจะมาคุยกันครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้ก็คือ เอ่อเรียกว่าเป็นแมตช์ ตบโชว์ครับ เป็นแมตช์ตบเด็กโชว์ ตบโชว์เด็กเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นแมตช์ที่เรียกว่า รับน้องนะครับ รับน้องสำหรับเบอร์ลี่ที่ขึ้นเพิ่งขึ้นชั้นมานะครับเอ่อน้องใหม่หน้าเก่านะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจแมตช์นี้ก็คือการเจอกันระหว่างศิษย์เก่าของแวงซองกอมนีนะครับ โค้ชของเบอร์ลี่นะครับ เจอกับท่านอาจารย์อย่างเป๊ปกวาดิโอล่านะครับทางเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็คือศิษย์เจออาจารย์แมตช์นี้ แต่โดยภาพรวมแล้วบอกเลยว่า ศิษย์ก็ยังเป็นศิษย์อยู่วันยังค่ำนะครับ สู้อาจารย์ไม่ได้นะครับ โดยภาพรวมเกมนี้ผมพูดรวมๆเลย บอกเลยว่าเกมนี้เบอร์ลี่ เรียกว่า outclass เรียกว่าเล่นมีทรงไหมมี แต่ หลายจังหวะ จังหวะความฟิตของผู้เล่น ที่จะวิ่งไล่บอล แย่ จังหวะทำเกม มีโอกาสเท่าแมนซิตี้เอง มีโอกาสเท่าแมนซิตี้นะครับ แมตช์นี้เบอร์ลี่ การทำเกมการลุ้นทำประตูเนี่ย แต่ ทำความอันตรายให้กับแมนซิตี้ไม่ดีเท่าที่ควร จังหวะการวิ่ง จังหวะการส่งบอล จังหวะไหนที่ควรจะแทงทะลุช่อง จังหวะไหนควรจะยิงควรจะจ่าย เบอร์ลี่ลวนไปหมดเลยครับแมตช์นี้ ลวนครับ เหมือนหลอนครับ เหมือนตื่นสนาม ทั้งๆที่เป็นบ้านของตัวเอง แต่แต่ก็อย่างว่า เพราะว่าคุณเจอทีมอะไร คุณเจอแมนซิตี้ครับคนพ่อคนแม่ทีมนะครับทีมนี้ <laughs> คุณต้องเข้าใจนะ ทีมระดับโลกนะครับ แมนซิตี้ไม่ใช่ระดับยุโรปนะครับ ระดับโลกครับ เป็นทีมที่มีมาตรฐานดีที่สุดใน ผมว่าในโลกใบนี้เลยก็ได้นะครับ แมนซิตี้เนี่ย นะครับ ซึ่งเบอร์ลี่เองก็ เรียกว่า หลอนนะครับ เอาแมนซิตี้ไม่อยู่สักจังหวะแพ้ทุกทางครับ ทั้งแท็กติก ทั้งพละกำลัง ทั้งความสามารถ หรือบางจังหวะ มีผู้เล่นแมนเอ่อของเบอร์ลี่เอง เล่นโง่ๆนะต้องบอกว่าเล่นโง่ๆเลยก็ว่าได้ครับ คือไปนอกเกมใส่ทางด้านของลูอิสเนี่ยสองจังหวะนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ไอตัว dreadlock ของเขาอะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ของเบอร์ลี่อะ รู้สึกจะเป็นทีมชาติเยอรมันใช่ไหม ไอ ทางด้าน ปีกขวาของเบอร์ลี่นะครับ ชื่อ โคลิโอโชโคลิโอโชอะไรกันเนี่ยไอตัวนี้ถัก dreadlock อะ ลองไปหาดู เตะลูอิสสองจังหวะแบบน่าเกลียดนะครับ น่าจะโดนใบแดงเลยนะครับเรื่องนี้ ไม่มีไม่มีบอลเลยเตะคนเน้นๆเลยนะครับ ก็ นี่ก็คือภาพรวม อ่าส่วนแมนซิตี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงแมนซิตี้กันเน้นๆเลยนะครับ แมนซิตี้ในแมตช์นี้เนี่ยถือว่า ถามว่าดีไหมสำหรับเจอทีมน้องใหม่ก็ต้องดีอยู่แล้วเพราะมาตรฐานดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าจะให้หาข้อเสียสักข้อเนี่ย มีไหมมีครับ แมนซิตี้อาจจะเล่นดีกลมๆทั้งทีมแต่ถ้าถ้าจะให้มองจุดที่ เรียกว่าเป็นจุดอ่อนเนี่ยก็คือทางด้านของ ลูอิสครับ เล่นแมตช์นี้เล่นเป็นกลางตัวรับ อาจจะเยื้องๆเป็นวิงแบ็กบ้างเป็นบางจังหวะลูอิสเนี่ย จะเห็นถ้าคุณดูดีๆว่าลูอิสเนี่ยถ้าคุณดูดีๆนะลูอิสเนี่ยจะโดนผู้เล่นเบอร์ลี่เนี่ยบีบบ่อยเพราะว่าเป็น ผู้เล่นที่มีประสบการณ์น้อยที่สุดนะครับ ทำให้ในพื้นที่ของลูอิสอาจจะโดนเบอร์ลี่เจาะได้บ้างในบางจังหวะ แต่ก็ยังมีโรดิโก้นะครับคนพ่อคนแม่กองกลางอีกเหมือนกันนะครับสำหรับโรดี้นะครับโรดิโก้ของเราเอง แล้วก็อีกหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ดูจะ อาจจะด้อยกว่า เพื่อนๆในทีมก็คืออาคันจี้นะครับ บางจังหวะอาคันจี้ก็ยังมีหลุดๆบ้างนะครับเป็น เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของแกนะครับแกไม่ค่อยได้เล่นแบ็ค แมตช์นี้พื้นที่ของแกก็อาจจะหลุดบ้างเป็นบางจังหวะนะครับ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม แมนซิตี้ถึงไปซื้อ กวาดิโอนเข้ามา เพราะว่าอาคันจี้เนี่ยในบางแมตช์ก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ ก็ถือว่าถือผมถือว่าเป็นส่วนน้อยแล้วกันเพราะว่า ถึงกองหลังแมนซิตี้เนี่ยจะหลุดเยอะมากเท่าไหร่แต่ถ้ากองหน้าของเขาไม่เสียบอลกองหลังก็จะไม่เจองานหนักครับซึ่งในจุดนี้แมนซิตี้ ทำได้ดีอยู่แล้วก็คือผู้เล่นแดนหน้าเกมลุกเนี่ยเสียบอลยาก และ การทำเกมขึ้นไปเกมลุกขึ้นไปในแดนคู่แข่งส่วนใหญ่จะได้จบ โอกาสโต้กลับ ก็ ของคู่แข่งก็มีน้อยเพราะแมนซิตี้อาจจะได้จบอาจจะโต้กลับยากและยังมีกองกลางตัวตัดเกมสุดยอดอย่างโรดี้อีกคนหนึ่ง ถามว่าโรดี้ คนเดียวเอาอยู่ไหม ในแมตช์นี้ ก็ถือว่าเอาอยู่ครับ เพราะเบอร์ลี่เองก็เกมรุกก็ยังสเปะสปะนะครับ เออเรียกว่าเกมนี้เปิดหัวมาได้ก็ ฮาแลนด์ก็เหมาสองในช่วงครึ่งแรก ผมจะพูดรวมๆ ผมจะพูดแบบเร็วๆเลย เพราะว่าเกมนี้คือ เป็นเกมตบเด็กนะครับ นั่นคือบอลคนละชั้นนะครับ ก็คือ ฮาแลนด์เนี่ยยิงตั้งแต่นาทีที่สี่และสามสิบหก ในช่วงครึ่งแรก ซึ่งในทั้งเกมผมจะพูดทั้งเกมเลย ทั้งเกมเนี่ยแมนซิตี้กดดันเบอร์ลี่ได้ตลอดเวลา แต่ถามว่า ถ้าเราดูแมนซิตี้เกมนี้ ถ้าใคร ได้ดูอาร์เซนอลใน เอ่อ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะเตะหลังแมนซิตี้ในคืนวันเสาร์ อาร์เซนอลเนี่ยกับแมนซิตี้เนี่ย เหมือนกันไหม ก็เหมือนในเรื่องของการ ครอบครองบอลการทำเกมรุกที่มีความหลากหลายด้วยกันทั้งสองทีม แต่อาร์เซนอลเนี่ย เขาจะเล่นบอลสวยๆตั้งแต่หน้ากรอบเขตโทษก็คือกองกลางกองหลังจะวิ่งสอดประสานกันสวยงามนะครับการทำเกมเนี่ย มีหลากหลาย แต่ซิตี้เนี่ย บางทีความสวยงามอาจจะไม่ค่อยมีครับ เน้นพูดน้อยต่อยหนักนะครับคุณจะเห็นบางจังหวะ บอลส่งง่ายๆบางทีไม่มีอะไรมันมีลูกมหัศจรรย์ของเควินเดอะบอยเปิดไปให้ฮาแลนด์ ยิงบ้างหรือเปิดมาให้ฮาแลนด์ลุ้นทำประตูบ้าง จังหวะนี้แมนซิตี้ เรียกว่า ใช้ น้อยจังหวะ ใช้โอกาสน้อยกว่าอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลอาจจะต่อยสิบครั้ง ได้ได้น็อกหนึ่งครั้งแต่แมนซิตี้อาจจะต่อยแค่ห้าครั้งแล้วน็อกได้เลย ต่อยห้าหมัดแล้วน็อกเลยอาร์เซนอลอาจจะต่อยได้สิบหมัดถึงจะน็อกอะไรประมาณนี้ คือไม่บางจังหวะแมนซิตี้เองก็ไม่เน้นความสวยงามอะไรเท่าไหร่นะครับเน้น ความแน่นอนแล้วก็ เรียกว่าเน้นหมัดหนัก เน้นโป้งเดียวจอดอ่ะเพราะว่าแมนซิตี้มีฮาแลนด์นะครับแต่อาร์เซนอลเนี่ย พูดถึงอาร์เซนอลนิดนึงอาร์เซนอลเนี่ย กองหน้าเขายังไว้ใจไม่ได้นะครับ ก็คือข้อแตกต่างระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลใน ทีมที่ลุ้นแชมป์กันนะครับสองทีมนี้ก็พูดถึงกันนิดนึงนะครับก็จบเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอ่อลืมไปว่า แมนซิตี้มาได้นาทีมาได้ประตูที่สามนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับจากโรดี้นะครับลูกนั้นเป็นยังไงก็เพื่อนๆก็ไปหาดูในไฮไลท์เอานะครับ เพราะว่าเกมนี้เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าบอลคนละชั้นพูดอีกรอบนึงนะบอลคนละชั้นครับตบเด็กโชว์นะครับ ก็จบเกมไปจบเกมไปนะครับแมนซิตี้ก็ชนะ เบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่ก็ขาบ้านไปด้วยสามประตูต่อศูนย์นะครับ อาจารย์ตบลูกศิษย์นะครับ อ่ะ เกมนี้เป็นยังไงกันบ้างก็สำหรับผมก็ ถือว่าแมนซิตี้ก็ เอ่อ อีกจุดหนึ่งเออ อีกจุดหนึ่งที่จะพูดก็คือ แมนซิตี้เกม drop ลง นิดหนึ่ง drop ลงเยอะครับ แต่ ผมมองว่า อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า แมนซิตี้เนี่ย drop ลงพอสมควรหลังจาก จังหวะที่เดอบรอยน์เจ็บครับ อืม อ่า ประเด็นนี้ขอพูดถึงหน่อย พอเดอบรอยน์เจ็บ คนที่มาแทนก็คือ โควาซิช เหมือนเดิมครับ ถ้าใครดูบอลหลายๆ หลายๆ แมตช์ของซิตี้คือ พอไม่มีเดอบรอยน์ประสิทธิภาพของเกมรุกก็ดูจะ ลดน้อยถอยลงไป เพราะเดอบรอยน์เองมันจะมีลูกจ่ายมหัศจรรย์นะครับ โควาซิชเองอาจจะไม่มีลูกจ่ายมหัศจรรย์ แต่ก็มีจังหวะลากเลื้อยแกะ pressing ที่ดี แต่โควาซิช ผมก็เคยพูด ในคลิปเก่าๆว่า โควาซิช เล่นในกรอบเขตโทษไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งแมตช์นี้เจอเบอร์ลี่เองก็ยังพอเอาตัวรอดได้นะครับ ยัง เรียกว่ายัง หาจังหวะใน แดน แดนสุดท้ายของคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ ฟิลโฟเดนก็หาจังหวะเลี้ยงหลบอะไรก็พอได้นะครับ พอเดอบรอยน์ออกอาจจะไม่มีลูก key pass สวยๆนะครับ แต่ยังไงแมนซิตี้ก็ยังเป็นแมนซิตี้ ถามว่าปีนี้มีลุ้นแชมป์ไหม ผมมองว่ามีลุ้นแชมป์เหมือนเดิมครับ ซึ่งเกมนี้ก็ตบเด็กโชว์ไปแล้ว เกมหน้าก็เตรียมตัวได้เลยสำหรับนิวคาสเซิลนะครับ ที่ เกมล่าสุดก็โหดสัตว์รัสเซียนะครับ ไนจีเรียลิเบียสุดๆนะครับ เอ่อ นิวคาสเซิลเองก็ตบวินยาตบวิลล่ามา ห้าหนึ่ง เหมือนกันนะครับ แมตช์หน้าจะเจอแมนซิตี้ ผมมองว่าเป็นคู่ที่ มันแน่นอน ถ้าซิตี้ยัง หลอนๆ สำหรับอาคันจี้หรือแดเนียลลูอิสเนี่ย ถ้ายังหลอนๆแบบนี้ถ้านั้นหน้าเป็นตัวจริงผมว่าโดนนิวคาสเซิล ฉีกกระจุยแน่นะครับ ก็ เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้สำหรับแมนซิตี้นะครับสำหรับฤดูกาลนี้ที่ต้องลุ้นแชมป์นะครับ ก็ขอให้ได้แชมป์ละกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับ Channel ตามใจฉันฟุตบอล Official ใน YouTube แล้วก็เรามีแฟนเพจ ตามใจฉันฟุตบอล Official สำหรับ Facebook นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ